สวัสดีครับเอ็มครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับล่ามไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ว่างแล้วเดี๋ยว ก็มาอัดคลิปให้เรื่อยๆนะครับ เอ่อ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของ เอ่อถ้าล่ามอย่างเราครับ จะเปลี่ยนงานเนี่ยมันต้องเลือกยังไง เออ จริงนะครับ ก็คือ ปกติตามประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ย หรือของท่านอื่นนะเนี่ยผมอันเนี้ยผมไม่ทราบนะครับ ถ้าล่ามอย่างเราสมมุติว่า สมมุติว่าเราเรียนสายภาษามา สมมุติว่าเราเรียนสายภาษามานะครับ แล้วเราทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับงานเหล็ก งานผลิตเครื่องจักรแล้วกัน เนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับผลิตเครื่องจักร เนี่ยแล้วเราเหมือนมันไม่โตสักทีอย่างเงี้ยครับ พอไม่พอมันไม่โตสักทีเนี่ย ปุ๊บเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ย เราควรจะเลือกยังไง มันก็มี เอ่อสองทางครับ ก็คือ เลือกยังไงก็ได้ เออ ทางแรกเนี่ยง่ายสุดละ <laughs> คือเลือกยังไงก็ได้ แต่ มันก็อาจจะลำบากหน่อยครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเรียนรู้งานใหม่ แล้วถ้าเราไม่เจอ บริษัทที่เขาเทรนนิ่งเรา ถ้าเราไม่เจอเขาถ้าเขามามาถึงเขาให้เราไปล่ามเลยแบบไม่เทรนนิ่งไม่บอกอะไรเลย ไม่บอกข้อมูลไม่ ไม่ให้ความรู้อะไรเราเลยเนี่ย เราคิดว่าเราแปลได้เนี่ย อันเนี้ยเราจะลำบากนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ อืม ถ้าเจออย่างนี้ก็ ต้องพิจารณาอีกทีว่าเราไปไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกทางนึงครับ อีกทางนึงก็คือเราก็เลือกงานที่เรามีประสบการณ์แล้ว งานที่เรามีประสบการณ์แล้ว เช่นเมื่อกี้ครับที่ยกตัวอย่างไปเราทำเกี่ยวกับการผลิตเครื่องจักร อ่า พวก machining กลึงกัดเจาะใสหรืออะไรพวกนี้เราเคยล่ามมา เกี่ยวกับงานเหล่านี้ เวลาเราหางานใหม่ครับ ให้เราไปหางาน ที่เป็น สโคปงานเหมือนเดิมครับ ใกล้ๆใกล้เคียงเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงกับ กับ กับงานเดิมที่เราที่เรามีประสบการณ์ อันเนี้ยมันจะ ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่าย เข้าใจงานได้ง่ายที่สำคัญถ้ามันมีประสบการณ์มาแล้วอะถ้าเรามีประสบการณ์มาแล้วแล้วไปงานอย่างนี้เดิมอะก็คือเราสามารถอัพเงินเดือนได้ นะครับ ที่ที่ ที่มาคุยให้ฟังเรื่องนี้ครับ เพราะว่า เอ่อผมก็เปลี่ยนงานมาค่อนข้างเยอะครับ พอค่อนข้างเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีเจอทั้งหลายแบบเลย เจอแบบไปถึงปุ๊บ โยนเราไป โยนเขาเราโยนเราเข้าไปในแผนกเลย เราก็ไปให้ล่ามเลย เนี่ยครับ ไม่รู้อะไรเลยครับ ถึงเราจะ ศึกษา ข้อมูลจากเว็บไซต์ก็ดีอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามันเป็นงานใหม่ที่เราไม่เคยจับเนี่ย ยังไงก็แปลไม่ได้ครับ มันแปลได้แค่ เอ่อ แปลไป แปลแบบขวานผ่าซาก แปลไปดิบๆอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่รู้เรื่องครับ เพราะว่าเราแปลไปเขา คน คนที่เขาสื่อกัน คนที่เขาคุยกัน เขารู้กันเองครับ เราไม่รู้ พอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็แปลไปอย่างนั้น เขาจะงง ไอ้นี่แปลอะไรวะ อืม รู้เรื่องไหมเนี่ย มัน เอ่อ ไหวไหมเนี่ย อะไรเงี้ย ก็ อืม มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็มีแบบ ถึงแม้ ถึงแม้นะครับ ถึงแม้เราจะศึกษาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มี เอ่อ เราก็ไม่รู้พวก ดีเทล ที่เขา ที่เขาคุยกันอยู่ดี เพราะว่าในบริษัทน่ะแน่นอนมันจะมีพวก โน้ตฮาว พวกความลับ พวกเนี้ยนะครับ แล้วก็พวกด้านเทคนิคต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ เฉพาะของบริษัทนั้นๆนะครับ ฉะนั้นเราก็จะแปลได้ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับดีหรอกครับ มันอาจจะแค่แบบพอพยุงตัวพอทรงๆไปได้นะครับ แต่ถ้า เอ่อ ทั้งเรา ถ้าเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ศึกษาข้อมูลของบริษัทเพิ่มเติม แล้วเราก็ อ่า พอจับจุดได้ว่า เออ บริษัทนี้ขายอะไร เป็นยังไง ผลิตอะไร เงี้ยครับ เวลาเราเข้าไปแปลครับ มันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าจับต้นชนปลายเนี่ยได้ไว เราถามเขา เออ พี่ตรงนี้งานนี้มันเป็นยังไงนะ เล่าสตอรี่ผมนิดนึงนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้ว เออ มันเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย มันจะเริ่มไปอย่างนี้งี้ เนี่ย เวลา เวลาเราเข้าใจในงานเนี่ย มันก็จะทำให้เนี่ย เอ่อ ทำให้เราเนี่ย แปล แปลได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วแปลได้รู้เรื่อง แล้วก็ เอ่อ คนฟังนะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งง อืม นั่นแหละ ผมเคยเจอแบบโยนผมก็ไป ไปถึงส่งเข้าแผนกเนี้ย โยนผมก็ไปเลย แล้วก็แปลเงี้ย อืม อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน อี พี ก่อนๆเนี่ย ก็มี แล้วก็ไม่รู้อะไรเลย แต่แบบนายญี่ปุ่นก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป step by step นะ ค่อยๆไป เราก็แบบ เอ่อ อึดอัดใจ เพราะว่ามัน มันเราไม่ถนัดแล้วแบบ โอ้โห เขา step by step แต่เขาพูดอย่างนั้นนะ ไม่ ไม่มีใครกดดันครับ ยกเว้นล่าม ล่ามเนี่ยจะกดดันมาก เพราะว่า โอ้ step by step อะไรวะเนี่ย เขาทำงานกันมา มาเป็น ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย เราเข้ามาแป๊บเดียวมันจะแปลได้เหรออย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องดู ดูด้วยนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนงานนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราไปเปลี่ยนสายงาน อืม ไม่ใช่เปลี่ยนสายงาน เราเป็นล่ามเหมือนเดิมเนี่ย แต่ทีนี้เราเปลี่ยนอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรม เอ่อ เหล็ก อุตสาหกรรมเรื่องของการผลิตเครื่องจักร อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมเสื้อผ้า อะไรพวกนี้ตามครับ ถ้าเราอยู่อุตสาหกรรมไหนครับ ให้เราเวลาเราเปลี่ยนงานนะครับ ให้เราไปตามอุตสาหกรรมนั้น ถ้าถ้าเราเปลี่ยนอุตสาหกรรมเมื่อไหร่ โอ้ลำบากครับ ถ้าเราเปลี่ยนอุตสาหกรรมเมื่อไหร่ สิ่งบริษัทที่เราเข้าไปสัมภาษณ์ครับ เราดูข้อมูลไปดีๆ ว่า เออเรามีความรู้เรื่องนี้ไหม แล้วก็ถึงไม่ถ้าไม่มีความรู้นะครับ เราคุยกับคนสัมภาษณ์เรา เราคุยกับ เอช อาร์ เราคุยกับหัวหน้าเรา เวลาเราไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็จะมี เอช อาร์ กับคนในแผนกก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าเราที่เขามาคุยด้วยครับ เราถามนะครับ สงบงานมันเป็นยังไง แล้วคุณมี training ให้เราไหม คือ เอ่อเราก็บอกไปเลยครับว่าเรากังวลว่า ว่าอาจจะแปลได้ไม่ดี เราก็เลยอยากให้ถ้ารับเราเข้าไปหรือเราได้โอกาสเข้าไปเนี่ย ก็อยากจะให้ อืม ช่วย training ให้เราหน่อย ผมเคยเจออย่างเงี้ยครับ บริษัทแถวๆนู่นสมุทรปราการ ไม่ train ครับ เข้าไปไม่ train ผมก็แปลจับต้นชนปลายเอาเองครับ อ่าเอาโอเคแปลอย่างงี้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 พอไม่ train แล้วเขาก็ส่งผมออกไปกับช่างบ้าง ส่งออกไปกับเซลล์ส่งไปนู่นนี่นี่นั่น ไม่ไม่รู้เรื่องครับ ไม่ train อะไรเลยครับ แล้วก็สุดท้ายให้ผมไปกับช่างครับไป service ไปเหมือนไปส่งของบางทีลูกค้าก็ไม่ให้ทำอะไรก็ส่งของเสร็จวางเลย เราก็กลับ ไม่ไปซ่อมไปอะไรเงี้ย เด็ก หรือพนักงานบางทีเขาอธิบายไม่ไม่เก่ง อธิบายไม่เป็นเงี้ย เราก็ อืม เราก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วสุดท้ายครับ ผ่านมาสามเดือนสี่เดือน เขาก็บอกว่า อ้าวเอ็มทำอะไรเป็นบ้าง ผมก็ เฮ้ยทำอะไรเป็นนะ <laughs> ขับรถไปส่งของลูกค้าไง เอ้าทำไมอ่ะ ก็คุณ คุณส่งให้เราไปส่งของอย่างเดียว แล้วมันจะเรียนรู้อะไรได้ไงใช่ไหมอืม แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่แบบ พอล่ามเข้าไปมักจะถูกลอยแพครับ มักจะถูกลอยแพ ไม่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 ยอมบอก ไม่ยอมสอนว่า เออไม่ยอมสอนล่ามครับว่าว่า งานของบริษัทมีอะไรยังไง แล้วเวลาคุยกันเนี่ยเล่า story ให้ล่ามฟังเนี่ย ด้วยนะครับ ไม่งั้นล่ามจะงง พอล่ามงงเสร็จปุ๊บเนี่ย ล่ามแปล แปลดิบๆ ไม่รู้เรื่อง พอไม่รู้เรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย ล่ามก็จะรู้สึกไม่ดีละ ถ้าไม่ใช่ล่ามสายวิทย์นะครับ พอถ้าไม่มีเอ่อความอดทนน้อยหน่อยแบบทนไม่ได้หรือแบบคนที่ใจเร็วด่วนได้เนี่ยเขาจะรีบเปลี่ยนงานทันทีครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะเสียโอกาสทั้งทางบริษัทแล้วก็ทางล่ามเองนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าฝากถึงคนที่ทำงานกับล่ามแล้วผ่านมาครับ สอนงานล่ามด้วยนะครับ สอนงานล่ามด้วย ล่ามไม่ได้แบบเรียนรู้หรือเก่งอะไรทุกคนนะครับ ดูดูเขาครับเออสอนงานล่ามล่ามจะได้เป็น แล้วก็ล่ามจะได้แปลได้ดีนะครับ ส่วนล่ามอย่างเราครับ <coughs> เวลาเรา เวลาเราจะเปลี่ยนงานเราดูดีๆนะครับ ว่าเรามีความรู้ทาง สายงานนั้นๆไหมถ้าไม่มีความรู้ก็ถามเขาว่าเอ่อ training ให้เราไหมนะครับ ถ้าเขามี training มีแผน training มาให้เราดูมันก็โอเค แต่ถ้ามันไม่มีแผน training อะไรเลยมาดิบๆมา มาลอยๆเป็นเมฆลอยๆอ๋อเราเอออย่างนี้งี้พูดพูดลอยๆอย่างเงี้ยอันตรายครับ อันตรายเข้าไปเนี่ย เหมือนกับอยู่ดี หย่อนเราลงไปในสนามรบแต่ไม่ให้อาวุธไม่ให้เกราะแม่เลยเหมือนเราตัวเปล่ามันต้องวิ่งหลบ หลบ missile หลบกระสุนปืนอันตรายครับ อันตรายแล้วเราจะอยู่ยากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับท่านที่ ท่านที่กำลังจะเปลี่ยนงานหรือเอ่อท่านที่ กำลังจะสมัครงานเนี้ยเราดูครับว่าเรามีความรู้อะไรบ้างแล้วไปให้ตรงสายนั้นๆครับ มันจะไปไวจับต้นชนปลายได้ดีนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า เป็นยังไงก็เอาประสบการณ์มาแชร์ให้กันฟังนะครับ ก็ท่านใดเจออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้า มี หัวข้อไหนแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าผมมีประสบการณ์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ